อ้าวทุกคนเราไม่ได้ประชุมกันนานแล้วเดี๋ยวเราคงจะต้องประชุมงานแบบซีเรียสกันซะหน่อยว่าแต่ก่อนเข้าเรื่องงานนี่ก็ใกล้เลือกตั้งผู้ว่าแล้วนะเอาจริงเลือกเบอร์อะไรกันนะ
ว่าจะเลือกเบอร์11กัน
เบอร์11
ใช้บ่อยมากเลยที่บ้านใช้ดองกันแบบหลายโหลเหมือนกันครับ
ไอ้บ้านั่นเสือ11ตัวหรือเปล่าตลกนะอย่าตลกกันอีกอารมณ์ดีนะ
นิดนึง
มึงเบอร์อะไรมึง
ผมเหรอผมว่าผมจะเลือกเบอร์13พี่
13ทำไมวะใครวะ
อร่อยมากกระเพาะปลาน้ำแดง
กระเพาะปลาน้ำแดง13เหรียญจะบ้าเลยไร้สาระเลยเนี่ยมีเบอร์อะไรในใจกันอีกนะ
ถ้าอีกเบอร์ที่ผมเล็งไว้นะเบอร์8ครับ
เบอร์8
ล่าสุดนี่ผมนั่งไปปากคลอง
แล้วขับเร็วด้วย
ใช่ครับผม
จะบ้าเหรอรถเมล์ ตลกกันมากไปแล้วนี่สาระ ปุ๊ว่าไงครับเบอร์อะไร
เบอร์เดียวในใจเบอร์ตอง แพงหน่อยเนียนกิฟอาบน้ำตัวหอมกลับบ้านลื่นปื๊ดเลย
ดูทรงแล้วเราเนี่ยเสี่ยงที่สุดเลยเอานี่ไปบูมวิตซีเสริมภูมิคุ้มกันซะหน่อยช่วงนี้เรามีความเสี่ยงเยอะมาก
ปลอดภัยแล้ว
เอ๊ะแล้วพี่กันเลือกเบอร์ไหนครับ
เบอร์ตองก็ไปกับปูนี่แหละ
ไปสิครับ
<laughs>